เมื่อวันนี้ได้รับกิจนิมนต์ ไปงานสวดพระอภิธรรมศพ ที่อำเภอแกลงที่วัดแห่งหนึ่ง จริงๆเมื่อวานนี้สองศพก็คือไปเผา ศพหนึ่งแล้วก็ไปสวด ศพหนึ่ง เป็นพระทั้งคู่นะ ด้วยความที่เป็นพระผู้ใหญ่แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหา เยอะนะการจัดงานก็เลยมีความ วิจิตรสวยงาม ถ้ามองในมุมทางโลกแล้วก็มีความวิจิตรสวยงาม ในระดับหนึ่ง กล่าวลงไปในรายละเอียดก็คือมีการ จัดตั้งจิตกาธานเป็นเมรุลอย แต่ก็ไม่ได้ขนาดใหญ่มากก็เป็นเมรุลอยขนาดกลางๆห้ายอด เอ่อแล้วก็ประดับไฟประดับดอกไม้ พระเถระที่ท่านมรณภาพนี้ก็ เอ่อมีสมณศักดิ์เป็นชั้นพระครู ก็มีหีบ หีบพระราชทาน เป็นลวดลายต่างๆอาตมาภาพก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าหีบอะไร แต่ก็คงจะมาจากใน สำนักพระราชวังหรือว่าหรือว่าอาจจะมาจาก กระทรวงวัฒนธรรมต่างๆเหล่านี้ บนจิตกาธานก็มีหีบ พระราชทาน ด้าน หน้าเมรุลอยก็มี รูปของพระมหาเถระที่เป็นผู้ที่วายชนผู้ที่มรณภาพ อีกฝั่งหนึ่งของ ด้านหน้าเมรุลอยก็มี พัดยศแล้วก็ สัญญาบัตรเป็นตราตั้ง ในสมณศักดิ์ของท่าน ส่วนพระที่นั่งสวดก็มีเต็นท์ออกมาต่างหาก อาตมาภาพเนี่ยไปเผาศพที่วัดหนึ่งก่อนเป็นพระเถระเป็นเจ้าวาดเหมือนกัน แล้วก็จึงไปที่อำเภอแกลงดังนั้นเนี่ยจึงเดินทางไปถึงก่อนเวลา นาน จริงๆนิมนต์สวดหนึ่งทุ่มแต่ว่าไปถึงตั้งแต่ ห้าโมงกว่า ก็ทำให้ได้ไปนั่งพิจารณาเป็นธรรมะหลายอย่างนำมาฝากญาติโยม คือก่อนที่จะถึงพิธีสวดอภิธรรมศพก็ ขณะที่ญาติโยมเริ่มทยอยมานะ เมรุลอยที่ตั้งจิตกาธานอยู่เบื้องหน้านะ ก็มีผู้ที่สนใจ หลายท่านไปถ่ายรูปด้วยนะ ไปถ่ายไปถ่ายรูปกับเมรุลอย มีไฟประดับสวยงามนะบนเมรุลอยก็มีหีบพระราชทานมาด้านหน้าก็มีพัดยศ มีรูปต่างๆเหล่านี้ ทุกคนที่ไป ผ่านเดินผ่านตรงนั้นนะ แทบทุกคนก็จะต้องยกโทรศัพท์มือถือถ่ายเมรุลอยนะ ก็ ในส่วนของ การนำเมรุลอยมาใช้หรือไม่นำเมรุลอยมาใช้อันนี้ อันนั้นอาตมาภาพไม่ได้ ไม่ได้ก้าวล่วงนะแล้วแต่เจ้าภาพนะ แต่สิ่งที่จะมาพิจารณาเป็นธรรมะนะสอนตัวเราก็คือว่า คนโดยส่วนใหญ่ ก็เห็นภาพที่กระทบทางตาเห็นรูปที่กระทบทางตา ก็ไปสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็น เป็นของสวยของงามเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเป็นของสวยของงาม แล้วก็มองหีบพระราชทานก็ดีมองพัดยศก็ดีก็รู้สึกให้ความรู้สึกเป็นสุข เป็นสุขเป็นอารมณ์อันเป็นสุขเพราะว่าเป็นภาพที่งดงามในคุณงามความดีของท่านด้วยนั่นแหละ แต่ว่าบางทีเราก็อาจจะลืมนึกไป ถึงความปฏิกูลของร่างกายที่ซ่อนอยู่ในหีบนั้น หรือว่า ถ้าเรามองลึกไปในเรื่องของความตายนะ ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ น่าสลดสังเวช น่าสลดสังเวชใจก็คือมันก็ต้องมาเกิดมาตายอย่างนี้ อาตมาภาพพิจารณาไปนี่ไม่รู้ว่า อย่าว่าแต่พระเถระที่มรณภาพเลยนะแม้แต่ตัวอาตมาภาพเองก็ ไม่รู้ว่าเกิดตายกี่ภพกี่ชาติแล้ว คนที่อยู่เบื้องหลังต้องมาเผาเรานะ อีกกี่ภพกี่ชาติแล้วนะ อย่าว่าแต่เงินทองที่ใช้ไปในงานหนึ่งงานหนึ่งเกิดความสิ้นเปลือง หรือว่าอย่าว่าแต่ ทรัพย์สินที่จะต้องใช้ไปหรือว่า ข้าวปลาอาหารหมูเห็ดเป็ดไก่ที่จะต้องเสียชีวิตจาก การจัดงานงานหนึ่งงานหนึ่งเลยนะ มัน การสูญเสียเวลาในการทำงาน หรือการสูญเสียเวลาที่ ต้องถูกกิเลสมันหลอกขึ้นมา หลอกให้มาเกิดมาตายอีกนี่มัน มันไม่สนุกถูกกิเลสหลอกให้มาเกิดบ่อยๆเนี่ย มันไม่สนุกเลยนะ แม้กระทั่งเวลาเรามองเมรุลอยมองสิ่งที่ประดับประดาดอกไม้น้ำพุอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเราหลงเพลิดเพลินไปว่ามันเป็นความสวยงามความสุขนั้น มันก็ถูกกิเลสหลอกมันก็เป็นภพชาติทางจิต ไอ้ภพชาติทางจิตเนี่ยมันก็มา เกิดเป็นภพชาติจริงๆทางร่างกาย คราวนี้ <coughs> ก็น่าแปลกใจที่เวลาที่ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนโบราณโบราณเขามักจะพูดกันว่า ของอะไรในงานศพห้ามไปชมว่าสวย บางทีเด็กวัยรุ่นเด็กสมัยใหม่ไปบอกว่าโอ้ เอ่องานนี้จัดดอกไม้สวย งานนี้เมนเมนเมนลอยสวย ทำไมคนโบราณโบราณเขาห้าม ไม่ให้พูดว่าของเหล่านี้เป็นของสวย เมื่อก่อนแรกๆก็คิดว่าที่เขาไม่ให้ชมว่าเมรุสวย หรือไม่ชมว่าดอกไม้สวยก็เพราะว่าคงจะกลัวว่าจะเป็นอัปมงคล ถ้าไปชมว่าสวยบางทีเพื่อนอาจจะมาแย่ว่าเอาไหม เอาแบบนี้บ้างไหมอ๋อชอบดอกไม้แบบนี้หรือ ชอบลงแบบนี้หรือนะชอบเมนแบบนี้หรือเอาเดี๋ยวเตรียมไว้ให้อะไรต่างๆ เพื่อนก็อาจจะมาชมอาจจะมาหยอกเรา แล้วก็อาจจะเป็นเค้ารางบางประการ แต่สำหรับพระเมื่อพิจารณาไปว่าทำไมคนโบราณเขาไม่ให้ชมของเหล่านี้ว่าสวย พอเราเป็นพระพิจารณาว่าอ๋อเมื่อถ้าเราชมว่าสวยแสดงว่าเราชอบที่ใจเราแล้ว จึงเปล่งคำพูดออกมาชมว่าสวย แต่ถ้าเรามองอะไรด้วยใจเป็นกลางเนี่ย ไม่ชอบไม่ชังนี่ มันจะได้ธรรมะ สอนเราเนี่ย เยอะเลยนะ มันได้ธรรมะสอนเราเยอะเลยอย่างที่บอกมองเห็นใน วัตถุธาตุที่อยู่ด้านในก็คือร่างกายผู้วายชนที่อยู่ในหีบที่สวยงาม ประกอบไปด้วยเกียรติยศ แล้วก็ไม่เฉพาะธาตุที่เป็นรูปประขันธ์ ส่วนที่มันเป็นนาม ส่วนที่มันส่วนที่มันเป็นสภาวะธรรมคือความตายนะ ไม่ใช่ไม่ใช่นามนะแต่ส่วนที่เป็นสภาวะธรรมคือความตายนะ ก็มองเห็นธรรมะเยอะเลย คนเราก็เวียนเกิดเวียนตายอย่างนี้มันไม่น่า สุขไม่น่าสบาย คนตายก็ไม่ได้รู้ว่าเขาเอาหีบอะไรมาให้จะขอไฟ จะขอไฟพระราชทานหรือจะขอน้ำสงศพ เขาก็ประกาศแหละว่า มีทำพิธีสงศพน้ำหลวงอาบศพต่างๆแต่คนตายไม่รับรู้ด้วย แต่เป็นเกียรติแหละ เป็นเกียรติกับ วัดเป็นเกียรติกับคณะศิษย์ แต่ว่ามองในทางธรรมะนะ ตายแล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ ในส่วนของจิตวิญญาณก็อาจจะอยู่ในงานหรืออาจจะไป จุติใหม่แล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำมา อันเนี้ย เป็นข้อคิดพิจารณาสอนอาตมาภาพเอามาฝาก แต่เป็นที่น่าดีใจเมื่อวานนี้เขาก็นิมนต์ พระมา แสดงธรรมก่อน ซึ่งนิมนต์ท่านพระอาจารย์มหาวุฒิชัย วัดเขาโพ อาจารย์มหาวุฒิชัยก็เป็นพระที่เป็นพระสาย ปฏิบัติ คือท่านอยู่วัดป่าประดู่พระอารามหลวงมาก่อนแต่ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม ท่านก็บรรยายธรรมเกี่ยวกับความตายเกี่ยวกับ เรื่องการทำบุญทำกุศลเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็ พูดถึง เวลาคนเรานะก่อนตายสภาวะธรรมก่อนตาย ก่อนตายถ้าจิตไปยึดเหนี่ยวเอาสภาวะธรรมที่ดี ก็ไปเกิดในภพภูมิที่ดี แต่ก่อนตายถ้าจิตไปเกาะเกี่ยวเอาสภาวะธรรมที่ไม่ดี ก็ไปเกิดในภพภูมิที่ไม่ดี พลันให้อาตมาภาพพิจารณาได้ว่า สภาวะธรรมในจิตใจของคนเราเนี่ยมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงนะตลอดเวลานะ เดี๋ยวก็กระทบสิ่งที่ดีเราก็ชอบ ก็ดี เหมือนตาไปเห็นรูปดอกไม้สวยงาม เมรุสวยงามประดับไฟสวยงามต่างๆ เราก็ชอบ แต่ว่าในชีวิตประจำวันมันไม่ได้แค่ชอบสิ่งที่ตากระทบเนี่ย มันมันมีหูกระทบเสียง ลิ้นกระทบรส อ่า จมูกกระทบกลิ่น หรือกายกระทบถูกต้องโผฏฐัพพะหรือธรรมารมณ์ที่ใจปรุงแต่งขึ้นมา ดังนั้นเห็นว่าเวทนาที่มันเกิดขึ้นในจิตเนี่ย มันมีสันตติ สันตติก็คือการสืบต่อเนี่ย อาตมาภาพเคยอธิบายให้หลายๆท่านฟัง เหมือนเขาวาดการ์ตูนบนกระดาษ เป็นมิกกี้เมาส์อย่างเงี้ยนะ แล้วเอากระดาษหลายๆแผ่นมาซ้อนกัน เวลาเปิดสมุดเร็วๆมิกกี้เมาส์มันก็เดิน เราเห็นเป็นมิกกี้เมาส์เดิน แต่จริงๆมันเป็นการสืบต่อจากภาพที่ละเอียดทีละภาพเล็กๆเล็กๆเล็กๆสืบต่อกันจนเป็นความ เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง แต่เราไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นมิกกี้เมาส์เดิน แต่จริงๆแล้วมันเกิดจากภาพเล็กๆที่มัน ต่อเนื่องกัน นั้นเมื่อ <clears throat> ตอนฟังธรรมท่านพระอาจารย์มหาวุฒิชัย ท่านท่านแสดงธรรมโปรดญาติโยมในงานศพเมื่อคืนนี้ ก็ให้พิจารณาว่าเออ สิ่งที่มันอยู่ในจิตใจเนี่ยมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้ว ถ้ามัน หยุดตอนนี้ เหมือนเราหยุดรูปภาพในสมุดตอนนี้ มันก็เป็นแบบหนึ่ง ถ้าหยุดอีกตอนหนึ่ง มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ก็เหมือนกับความตาย ตายตอนที่จิตดี กับตายตอนที่จิตไม่ดี ก็เป็น เป็นไป ในภพภูมิที่ ที่แตกต่างกัน แต่ว่าคนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมบางทีก็หลงไปใน ฝั่งทั้งสอง ความปรุงแต่งในจิตที่ มันเป็นฝั่งที่ เราชอบ กับความปรุงแต่งในจิต ในสิ่งที่เป็นฝั่งที่เราไม่ชอบ ทั้งฝั่งที่เราชอบมันก็เป็นภพเป็นชาติทางจิต ทั้งฝั่งที่เราไม่ชอบ มันก็เป็นภพเป็นชาติทางจิต ทางสายกลางจึงไม่ใช่อยู่ที่ฝั่งที่เราชอบ หรือฝั่งที่เราไม่ชอบ แต่ว่าให้รู้เท่าทันในฝั่งทั้งสองอยู่เหนือ เหนือทั้งชอบทั้งไม่ชอบ เหนือทั้งสุขทั้งทุกข์ ดังนั้น ก็ได้พิจารณาในธรรมะอย่างนี้ส่วนหนึ่ง กลับมาแล้วก็ มาได้ฟังเทศน์ ท่านพระอาจารย์สุชาติวัดญาณสังวราราม ก็เป็นหนังสือของท่านเรื่อง มหาเศรษฐีที่แท้จริง ท่านก็ปรารภว่า ความเป็นมหาเศรษฐีที่แท้จริงนั้นขึ้นอยู่กับ ความรู้จักพอ แม้ว่าได้วัตถุสิ่งของมาเนี่ยเยอะแต่เราไม่รู้จักพอนะใจเราก็ไม่ใช่เป็นมหาเศรษฐี ใจเราก็เป็นยาจก แต่ในทางกลับกันพระอริยเจ้าหรือหรือว่าพระที่หรือว่าผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยแม้แต่ญาติโยมเองก็แล้วแต่ แต่ถ้าวันใดเรามีใจที่มีความรู้สึกพอเราจะมีความเป็นเสมหาเศรษฐี เพราะมันเกิดบังเกิดความสุขใจความไม่เร่าร้อนจิตใจ ความพอมันก็อยู่ตรงข้ามกับความอยาก อันนี้เป็นจาก ปรารภธรรมะของท่านพระอาจารย์อาตมา นำมาเล่าสู่ให้กับญาติโยมฟัง จึงระลึกนึกถึงนะ คำพูดของครูบาอาจารย์ที่ท่านบอกว่าเพราะพระ พระมาจากคำว่าพอ แล้วก็มาจากคำว่าละ พอกับละก็เป็นพระ นี่พระอาจารย์กลางท่านเคยเมตตาบอกบอกไว้ ดังนั้นในเมื่อเมื่อเราอยู่กับโลกนี้เนี่ย เมื่อเรายังทำงานทำการต่างๆอยู่เนี่ย บางทีวิธีคิดของเราเนี่ยมันมักจะคิดมองออกไปข้างนอก เวลาที่เราทำงานอยู่ วิธีคิดเราก็มักจะคิดมองออกไปข้างนอก เช่น เราจะร่ำรวยเนี่ยเราต้องหาเงินให้ได้เยอะๆ เราก็คิดทำยังไงถึงจะปลูกมะม่วงให้ได้เยอะๆจะหาจะได้หาเงินเยอะๆเออพอหาเงินได้เยอะเราก็จะได้ มีความสุข ไอ้วิธีคิดที่เรามองออกไปข้างนอกเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ผิดหรอก เพราะว่าเราถูกปลูกฝังอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก เด็กแล้วก็ปลูกฝังให้ถูกปลูกฝังให้ เอ่อเชื่อคุณพ่อคุณแม่ เชื่อคุณครู ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่จะต้องมีความคิดที่มี โครงสร้างก่อน หัดรู้อะไรที่ถูกผิดผิดชอบชั่วดีก่อน แต่เด็กกับผู้ใหญ่มันไม่เหมือนกัน เด็กที่เราสอนให้ เชื่ออย่างเดียวนะ พอตอนโตขึ้นมาเราก็ต้องปลูกฝังให้เขาคิดให้เป็น เหมือนกันผู้ปฏิบัติธรรมนะ เมื่อเราเป็นเด็กเราอาจจะมองไปข้างนอกอย่างเดียว แต่ว่าพอเรามาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย มันจะต้องหักเหย้อนเข้ามามองที่ จิตใจของตัวเรา ดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าที่ครูบาอาจารย์ท่านบอก คำว่าพอคำว่าละเนี่ยก็คือ บางทีก็ยังอยู่ในโลกนี้ยังทำงานอยู่ในโลกนี้ แต่ว่า ความเต็มอิ่มในใจมันจะมี มองย้อนกลับไป ในการกระทำของตัวเอง ในความสามารถของตัวเองโอ้โหเราก็ ขวนขวายตะเกียกตะกายมาก็เยอะจนน่าจะ ภูมิใจ แล้วก็มองในความบกพร่องความผิดพลาดของตัวเองก็ ก็ยอมรับว่าอันนี้ผิดพลาด อันนี้พลั้งเผลอจริงอันนี้ประมาทจริง ยอมรับอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ไม่ค่อยมีแผลนะ คนเราที่มีแผลบางทีไม่ยอมรับจะเอาแต่ของดีๆจะเอาแต่ส่วนดีของตัวเองไอ้ส่วนผิดพลาดเราไม่ค่อยอยากจะยอมรับแล้วก็อยากจะ ถูๆไถๆไปว่าฉันทำถูกอย่างนี้ มันก็จะยังมีแผลในจิตใจ ถ้ายอมรับนี่หมายความว่าเราเข้าใจว่าเราก็คือคนคนหนึ่งในโลกนี้ก็ย่อมมีผิดพลาดได้เป็นธรรมดา แต่ว่าต่อไปแล้วเนี่ยเราก็จะพยายามทำให้ให้ดีให้สมบูรณ์ให้ดี อันนี้ก็มีความรู้สึกว่า พอเรามองอย่างนี้แล้ว ไอ้ส่วนที่เป็นแบบประเมินมาตรวัดทางโลกเนี่ย บางทีเขาจะประเมินกันด้วยเงิน หรือประเมินกันด้วยจำนวนอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เป็นของหยาบ เป็นของหยาบที่บางทีแล้วเนี่ยเอาเอามาเอามาเป็นมาตรวัด ข้างในไม่ได้ ในส่วนของที่มันเป็นของหยาบเหล่านี้เราเอามาเป็นของที่มันเป็น มาตรวัดในจิตใจไม่ได้ อย่าง เราบอกว่าเออ มี เมรุลอยมีดอกไม้มีอะไรต่างๆไป ก็ไม่ได้จะเป็นส่วนที่ จะจะจะบ่งชี้อะไรที่มันเป็นเรื่องของจิตใจ เพราะท่านผู้ตายท่านผู้มรณภาพก็ มรณภาพไปแล้ว ไม่ใช่ว่า เอ่อเมนใหญ่เมนเล็กเป็นข้อที่จะบ่งชี้ได้ แล้วไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดสิ่งที่ถูกที่จะบ่งชี้ได้ เพราะเหตุปัจจัยของแต่ละที่นะไม่เหมือนกัน ในพิธีกรรมเดียวกันพิธีศพอย่างนี้สมัยพุทธกาลก็แบบนึงสมัยนี้ก็แบบนึง มันมีความเกี่ยวข้องกับผู้คนสังคมต่างๆอันนี้เราไม่ได้ไปก้าวล่วงนะ แต่น้อมมาพิจารณาเป็นธรรมะนะสอนจิตสอนใจของตัวเรา ดังนั้นก็ดูเหมือนว่า ถ้าเรามองมาที่จิตใจของตัวเราแล้วเนี่ย นอกจากจะได้ธรรมะสอนตัวเราเองด้วย แล้วเราก็จะได้เจอความอิ่มความพอที่มันปรากฏขึ้นในใจของตัวเราด้วย วันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญ อาตมาภาพไปงานศพมาเมื่อวานสองศพก็ไม่มีสิ่งใดมาเป็นปฏิการะตอบแทนนอกจากธรรมะเล็กๆน้อยๆก็หวังว่าคุณโยมทุกท่านจะได้นำไปใช้เป็นประโยชน์นะเจริญพรนะ